สวัสดีครับผมกาจากช่อง KARN Ultra Anime คลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลของ Trigger Dark ที่เพิ่งออกมานะครับแบบข้อมูลแบบ เล็กๆน้อยๆนะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลตรงนี้จากทางเพจ Ultra Zero Five ด้วยนะครับ ก็ ข้อมูลที่เผยออกมาก็จะเป็นพวกของดีไซน์แล้วก็พลัง ท่าไม้ตายอีกนิดหน่อยแล้วนะ ในส่วนของดีไซน์ที่ออกมาเนี่ยก็ ดูจะคล้ายกับภาพหลุดที่ออกมาก่อนหน้านี้แหละนะ ก็ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันจะตรงกันมากหรือเหมือนกันมากเกินไปสักหน่อย <laughs> อยากให้ มีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้นะเรื่องดีไซน์แล้วนะ แต่ก็เท่ดีในส่วนของท่าไม้ตายนั้นก็ ท่าที่ถนัดคือ ลำแสง Dark Siberian ก็ เพิ่มคำว่า Dark ลงไปด้านหน้าแล้วนะ <laughs> ง่ายดีง่ายดี ก็นับเป็นมนุษย์ยักษ์แห่งความมืด ตนที่4แล้วนะ ก็จากข้อมูลนี้ก็ถูกคามิล่าทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วก็จะมาปรากฏตัวในช่วงท้ายๆของซีรีส์รู้สึกว่าช่วงครึ่งหลังนะครับ ช่วงครึ่งหลัง ช่วงประมาณเดือนตุลาแล้วมั้ง ช่วงประมาณเดือนตุลา จากข้อมูลที่ได้มานะ ก็ข้อมูลที่ออกมาก็จะมีประมาณนี้แหละนะทีนี้ก็จะ ไปคล้ายหรือไปเหมือนกับจักรวาลทีก้าแล้วละที่มี ยักษ์แห่งความมืด4ตน จากที่ดูนะตอนนี้เนี่ย Trigger Dark กับ อุลตร้าแมนทริกเกอร์เป็นคนละคนกัน แต่ไม่รู้ว่า เป็นตัวตนที่แยกออกมาจากกันหรือเปล่าจาก ก่อนหน้านี้ที่เห็นฝันของเคนโกะ เหมือนจะเป็นตัวตนของ Trigger Dark ด้วยแหละนะ แล้วก็ จากที่สังเกตเห็นในเพลงเปิด ตัวอิงลิสเองก็ มีเงาของ Trigger Dark ด้วยไม่รู้ว่า ใน ซีรีส์ตอนหน้าเนี่ย คนแปลงร่างจะเป็นอิกนิส ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละเนาะ แล้วก็มีข้อมูลออกมาว่า สินค้าซอบบี้ของ Trigger Dark เนี่ยจะออกในลายของ Ultra Hero Series ก็เป็น ลายของ Ultraman แล้วนะครับไม่ใช่สัตว์ประหลาดเนาะ ก็อันนี้ก็น่าสนใจว่า ในอนาคตจะมีบท ต่อไปยังไงจะมาฝั่ง จะกลับใจมาสู้ฝั่งนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อมูลของเล่นจะสปอยเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า ดูจากดีไซน์แล้ว ช่วงชุดเกราะนี่มันก็เท่ดี แต่ ดูไปดูมา ช่วงเกราะไหล่ที่มันยาวที่มันยาวออกมาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับ เกราะอิจิสของซีโร่เลยล่ะครับ หรือว่า Trigger Dark จึงจะมีพลังข้ามมิติ เหมือนกัน และถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย ทีมของ Trigger Dark นี่ก็จะดูโหดกว่า Trigger Dark ในอดีตเลยล่ะครับ ถ้าพวกยักษ์แห่งความมืดนี่ สามารถข้ามมิติได้ด้วยแล้วก็นะ อันนี้ก็น่าสนใจดีนะ Trigger กับ Trigger Dark เนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไง จะเหมือน Dark ลูกิเอลกับกิงกะหรือเปล่าที่เป็นขั้วตรงข้ามกันที่แยกออกจากกัน แล้วถ้าอย่างนั้นจะแยกออกจากกันจะแยกออกจากกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้ว Trigger Ultraman Trigger จะต่อสู้กับ เจ้าแห่งความมืดเหล่านี้ได้ยังไง น่าสนใจ อ้อ มีข้อมูลอีกนิดนึงเกี่ยวกับ ร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ในซีรีส์ชื่อว่า กลิตเตอร์ทริกเกอร์เอเทอนิตี้ ก็ จากที่ลือๆกัน จากข้อมูลข่าวลือก็ เห็นว่าจะมี Color Timer ถึง 3 ดวง ก็น่าสนใจว่าดีไซน์จะออกมายังไง แล้วก็อาวุธใหม่ Glitter Blade ที่สามารถใช้พลังของ Type ทั้ง 3 ได้ไม่ว่าจะเป็น Multi Type Power Type แล้วก็ Sky Type ก็ ดูจะแข็งแกร่งสุดๆไปเลยล่ะครับแบบนี้ ก็ มีประมาณนี้สำหรับข้อมูลของ Trigger Dark แล้วก็ ร่างสุดยอดของ Ultraman Trigger Glitter Trigger Eternity ข้อมูลต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด หรือมนุษย์ต่างดาวที่ปรากฏตัวในตอนต่อๆไปก็จะมี พาเบิร์ดดาด้าที่จะมาปรากฏตัวในตอนที่ 8 แล้วก็มีภาพบางส่วนจากอุลตร้าแมนทริกเกอร์ ตอนที่ 10 มีชื่อตอนว่าหัวใจที่สั่นคลอน หัวใจของใครกันนะ ก็เป็น ตอนที่ดราก้อนเนี่ย แอบติดตามยูนะ อยู่แล้วนะก็ไม่รู้ว่า ติดใจช่วงโดนตบไปก่อนด้านนี้หรือเปล่า <laughs> ก็ดูแล้ว ก็อย่างที่บอกว่ามีลางสังหรณ์ว่าจะกลับใจอยู่นะ ก็ต้องดูกันต่อไปในซีรีส์แล้วนะครับ ส่วนข้อมูลของซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนล่าสุดอย่างตอนที่ 6 นี้นะ ก็ ไม่ค่อยมีประเด็นยัง ไม่มีประเด็นอะไรใหญ่ๆที่พูด ยาวๆได้แล้วนะครับ นอกจากจะมี สัตว์ประหลาดย้อมแมว สัตว์ประหลาด หุ่นยนต์ซาตานเดรอสที่ปรากฏตัว ออกมาในตอนนี้แล้วก็ อดีตของอิกนิสที่ดาวบ้านเกิดถูกฮิวดัมทำลายเนี่ย จะมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า ที่ดาวของอิกนิสจะมีอะไรสำคัญอยู่หรือเปล่า หรือว่าฮิวดัมแค่ทำลายไปเฉยๆ ก็เริ่มน่าสนใจขึ้นมา ก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย สามารถรับชม Ultraman Trigger ได้ทาง นอกจากจะรับชมทางช่อง 7 แล้วก็ยังมีทาง แอปพลิเคชันด้วยแล้วนะครับ ลงไปตั้งแต่วันที่ 28 สิงหานี้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับชัวส